สวัสดีครับอันนี้เราชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้ำตาลค่ะ
เราไปเรียนที่ไหนกันอันนี้
เรียน แซด ยู เอส ที
ทำไมเราถึงอยากไปเรียนจีน
เพราะว่าเคยไปซัมเมอร์มาแล้วแล้วก็ชอบค่ะ
อืมเรามากับพี่ๆ OTC แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ พี่ๆดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ยื่นเอกสารก็ไม่ยากค่ะ
อืม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอเคอันนี้เราชื่อน้องอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางค่ะ
อ่ะอันนี้เราไปเรียนกันที่ไหน
เฉิงตูค่ะ
เฉิงตูเนาะทำไมถึงเลือกที่นี่
เพราะว่าชอบความเก่า <laughs> ที่มันจะมีวัฒนธรรมเก่าๆใช่ใช่ค่ะ
อ๋อชอบชอบเมืองที่แบบว่ามี ancient หน่อยๆเนาะโอเคอ่ะสิ่งแรกที่เราไปถึงแล้วเราอยากทำเราอยากทำอะไร
ก็อยากจะเดินดูสำรวจที่แบบทางเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวเมืองแถวมอ
อืม ครับอืม มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากไปเรียนจีนไหม
ก็ให้มากันเยอะๆค่ะเมืองจีนตอนนี้น่าเที่ยวมาก <laughs> ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับโอเคเราชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อซันเดย์ครับ
อันนี้เราไปเรียนกันที่ไหนเนี่ย
เรียนที่ซีแอดครับ
สิ่งแรกที่เราไปถึงเราอยากทำ
อยากเดินชมมอครับเพราะมอสวยมาก
อืม ใช่ไหมที่นี่ที่นี่เลือกพมสวยเลยป่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆที่อยากไปเรียนจีนไหม
ก็ถ้าใครคิดว่าแบบจะไปไม่ได้หรือกลัวอะไรก็ลองดูก่อนก็นี่ก็ลองเหมือนกันคิดว่าน่าจะสนุกดีครับครั้งนี้
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เป็นมากกว่าเอเจนซี่ เหมือนพี่ดูแลน้อง